เก่งคนหนึ่งที่อาจจะเรียกว่าบางทีก็สงสัยในความสามารถของตัวเองนะครับ อาจจะคิดว่าตัวเองทำได้ดีพอหรือยัง ร้องเพลงได้ดีพอหรือยัง แต่งเพลงได้ดีพอหรือยัง หรือว่า จะเรื่องใด ๆ ก็ตามนะครับ การพูดคุยการ perform ต่างๆ แต่ว่า ผมเชื่อว่า ถ้าไม่มีเพลงที่เค้กเขียนนะครับ ถ้าไม่มี อะไรต่างๆที่พวกเราปลุกปั้นร่วมสร้างเพลงต่างๆขึ้นมา ก็คงไม่มีทุกคนนะครับมานั่งฟังพวกเรา อยู่ในวันนี้เนาะเพราะว่า จริงๆจะบอกว่า 90% ของเนื้อเพลง Serious Bacon ก็ออกมาจากเค้กก็ว่าได้ เพราะฉะนั้นผมเชื่อนะครับว่าการที่ทุกคนชอบเพลงของพวกเรามาดูพวกเราเยอะในวันนี้ มันก็ บอกแล้วว่าสิ่งที่ทำมาตลอดมัน มีความหมายนะครับ มัน มีค่าแล้วก็ทุกคนชื่นชอบมัน เพราะฉะนั้นก็อย่าไปสงสัยในความสามารถตัวเองมาก อย่าไปคิดว่าตัวเอง ไม่ดีไม่เก่ง ขอบคุณที่ทำ Serious Bacon มาปีนี้น่าจะเข้าปีที่ ไม่6ก็7แล้วอ่ะคือยาวมากนะครับ อยู่ด้วยกันมา ก็ขอบคุณมากนะครับที่เป็นเพื่อนร่วมวงที่ดีเสมอ
<laughs> ขอบคุณเมือง
ที่เป็นคนเก่งมาก
ไม่ <laughs> จริงๆเค้กเป็นคนที่ sensitive มากนะคะ ดูจากการที่พูดแล้วก็ร้องไห้ไปด้วยไม่น่า จะต้องตั้งคำถามอะไร เป็นคนที่จริงจังกับงานแล้วก็เครียด แล้วก็กังวลตลอดเวลา แต่ว่า เมือง จะแบบว่า เป็นคนที่ เหมือนคอยบอกเราว่ามันจะไม่เป็นไร คนดูจะชอบ งานของเรา มันจะผ่านไม่ได้เพราะว่าพวกเราตั้งใจกันมาก แล้วก็ เมือง เป็นคนที่เก่งมากๆค่ะ ทุกๆเพลง ที่เค้กเขียนขึ้นมานะคะ มันจะไม่ออกมาเป็นรูปเป็นร่าง ถ้าเกิดว่าไม่มีเมือง เพราะว่าเค้กก็เล่นดนตรีไม่เป็น <laughs> เมืองทำให้ Serious Bacon กลายเป็น Serious Bacon ได้อย่างทุกวันนี้ ขอบคุณที่ อยู่ด้วยกันมา แล้วก็ คอย เป็นคนที่ support กันและกันเสมอ เป็นด่านแรกก่อนที่เค้กจะโทรไปหาพี่ตั๊ดว่า พี่ตั๊ดหนูเครียดมาก <laughs> ก็จะต้องผ่านเมืองก่อน <laughs> ก็ จริงๆแล้วเมืองอ่ะมีความสามารถเยอะมากๆนะคะ ทุกคนอาจจะแบบไม่ค่อยได้เห็นว่าเขาแบบว่าเล่นดนตรีไม่ใช่ในการเต้นนะ เออ จะเต้นให้ได้เลย ก็เมืองจริงๆเล่นดนตรีได้หลากหลายมากมายแล้วก็จริงๆก็แต่งเพลงด้วยนะคะ แค่ช่วงหลังๆ พอหยุดเต้นก่อน <laughs> ช่วงหลังทำเพลงซะเป็นส่วนใหญ่ก็เลยเมืองก็อาจจะไม่ค่อยได้หันมาแต่งเพลง แต่ว่าในอัลบั้มหน้าเอาสักหน่อยไหมแต่งเพลงบ้างไหมกลับมาแต่งไหม
นิดหนึ่งนิดหนึ่ง
อืม
ครับก็ จริงๆก็ขอบคุณ ทีมงานทุกคนนั่นแหละครับก็ยังจริงยังเหลืออีกเพียบเลย